นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย น้อมรำลึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ด้วยความเคารพยิ่ง เรียนคณะอาจาริยศา คณะพี่เลี้ยง และสวัสดี พี่ๆแม่ๆนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ 53 ทุกท่านค่ะ ค่ะดิฉันนางสาวนฤมลโหนราชนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดแสดงความรู้สึกที่ได้เรียนหลักสูตรครูสมาธินะคะ
ก่อนเรียน
ค่ะ ความรู้สึกก่อนเรียนนะคะ ก่อนที่ตัวดิฉันเองนะคะ จะมาเรียนหลักสูตรครูสมาธิที่นี่ก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เจอกับปัญหาสุขภาพร่างกาย แล้วก็สุขภาพทางด้านจิตใจพอดีเลยค่ะ เป็นช่วงที่มีสภาวะ มีความวิตกกังวล ค่ะ ความเครียดจาก การทำงาน และจาก ปัญหาชีวิตทางครอบครัวนะคะ ก็ช่วงนั้นก็ถือได้ว่ามีจิตใจและสุขภาพที่ อ่อนแอ นะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ให้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ ก็ได้มาในวันนั้นนะคะ ก็ได้มา ที่วัดปู่แก้วนะคะ มาไหว้ปู่แก้วกับลูกสาวคนเล็ก นะคะ ในวันนั้น มาไหว้เสร็จนะคะ ก็เลย เดินมา ตรงด้านหลังประตูนะคะ ก็เลยมองมาก็มาเจอป้าย รูปของพระอาจารย์รูปนั้นนะคะ ที่บอกว่าประโยชน์ของ การทำสมาธินะคะ ก็เลยคิดว่า ที่นี่น่าจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ ที่ดีแล้วก็น่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเรียนเกี่ยวกับธรรมะ เกี่ยวกับทางด้านพระพุทธศาสนาอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยเดินมากับลูกสาวค่ะ ก็เลยมาเจอน่าจะเจอท่านอาจารย์ สารานิตนะคะ ก็เลยเดินมาที่โต๊ะมาสอบถามคณะ อาจารยศาสตร์ที่นี่นะคะ ก็เลยสมัครเรียนนะคะ ในวันนั้นเลย แต่ว่า พี่สรานิตบอกว่าวันนั้นน่าจะเข้าเรียนเลย แต่ว่าตัวเองไม่ได้เรียนเนื่องจากว่ามีภารกิจกับลูกสาวที่จะต้องไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะ ก็เลย ไม่ได้เรียน นะคะ ที่ตัดสินใจมาเรียนหลักสูตรครูสมาธิที่นี่ก็ น่าจะเป็นด้วยความบังเอิญ นะคะ คิดว่าเป็นด้วยความบังเอิญจริงๆ เพราะว่ามาที่นี่หลายครั้งไม่เคยเดินเข้ามาด้านหลังวัดตรงนี้เลย นะคะ และคิดว่า ความบังเอิญในครั้งนี้น่าจะเป็น <laughs> น่าจะเป็นแรงบันดาลใจแห่งบุญค่ะ ที่ได้นำพาให้มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ 53 ในวันนี้ค่ะ นะคะ หลังจากที่เข้ามาเรียนในวันแรกวันนั้นนะคะ เป็นวันที่ 8 มีนาคมจำได้ค่ะ วันเสาร์วันแรกที่มา ก็มีความรู้สึกว่า มาเรียนหลักสูตรนี้จะเป็นยังไงนะ เพราะว่าตัวเองยังไม่เคยได้เรียนหลักสูตรเต็มรูปแบบแบบนี้เลยค่ะ ศึกษาเกี่ยวกับการเรียนเรื่อง การทำสมาธิเกี่ยวกับฌานกับญาณเรื่องวิปัสสนาพวกนี้ยังไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนเลย นะคะ มาเรียนวันแรกก็รู้สึก ตื่นเต้น แล้วก็ เกรงๆนิดนึง เนื่องจากว่า ไม่ใช่คนในพื้นที่อำเภอกุดจับนะคะ เป็นคนต่างถิ่นที่มาจากที่อื่นนะคะ ก็เลยมีความวิตกกังวลว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาก็ไม่รู้จักใครเลย มาตัวคนเดียวอยู่เดียวเลยนะคะ แต่พอได้มาเรียนแล้ว นะคะ มาเจอแม่ๆพี่ๆนักศึกษาที่นี่นะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดีก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ ทำให้ตัวเองมีจิตใจ ที่เข้มแข็งมากขึ้น ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ สุขภาพกายก็ดีขึ้น นะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำให้ตัวเองเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีมากขึ้น คิดบวกมากขึ้น นะคะ แล้วก็มีจิตใจที่อ่อนโยนเมตตาคนอื่นมากกว่าที่เคยเป็น นะคะ เพราะว่า คิดว่าตัวเองน่าจะมีเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าตัวเองสัมผัสได้และรู้สึกได้ในตรงนี้นะคะ แนะนำหลักสูตรครูสมาธิก็แนะนำทุกคนที่ตัวเองรู้จักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนในโรงเรียนเดียวกัน หรือเพื่อนต่างโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองก็แนะนำให้เพื่อนเรียน เพื่อนบอกว่าถ้าไม่สะดวกที่จะมาที่กุดจับ ก็ให้ไปเรียนที่วัดโพธิ์ที่สมพรก็ได้ นะคะ เพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวจะรับไว้พิจารณานะคะ แล้วก็ตอนนี้ สิ่งที่ตัวเองกำลังจะเริ่มทำแล้วก็ทำมาแล้วนะคะ ก็คือ ในวิชา